สวัสดีค่ะ กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ จะพูดถึงว่าในปี 2022 เนี่ยเป็นต้นไปนะคะ จะมีแต่คนฉลาดเนาะ จะทำยังไงคะ ให้ตั้งแต่ปี 2022 เป็นต้นไปเนี่ย มีแต่คนฉลาด แล้วก็โดยเฉพาะว่า ตัวเรานะคะ แล้วก็คนรอบตัวเราเนี่ย เราจะเห็นความฉลาดในทุกคนเลยนะคะ โอ้วันนี้ก็มากับมงกุฎนะคะ ให้ได้แบบว่า เป็น prop นิดนึงเนาะ แต่ตอนนี้เดี๋ยวขอออกเดี๋ยวมันจะตีลังกาความเอาใส่อีกนิดนึงก็ได้ ใส่อีกนิดนึง <laughs> เดี๋ยวมันความเราค่อยว่ากันนะคะ โอเค ก่อนอื่นนะคะ วันนี้นะมีคลิปวิดีโออันนึงที่อยากจะให้ทุกๆคนเนี่ยมาลองดูกันก่อนเนาะ เป็นคลิปวิดีโอสั้นๆประมาณ 4 นาทีนะคะ แล้วก็นีน่าเนี่ยจะค่อยๆอธิบายไปทีละนิด แล้วก็เดี๋ยวจะลงรายละเอียดทีหลังเนาะ ถ้าใคร เข้ามาแล้วนะคะ ก็พิมพ์ทักทายกันเข้ามาได้ แล้วก็ถ้าเหนื่อยหรือว่ารู้สึกว่าเนื้อหามันแน่นเกินไปนะคะ ก็สามารถบอกให้เบรกได้ แล้วก็เดี๋ยวอาจจะมาต่อในไลฟ์ถัดไปนะคะ โอเค น่าจะพูดช้าๆเนาะ ถ้าใครไม่ทันตรงไหนเนี่ยบอกกันเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวนะเปิดให้ดูก่อนนะ โอเค
American psychologist.
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเอาไมค์ ให้ดู
In 1983, American psychologist Howard Gardner published a book with a theory that there are 9 types of intelligence.
เขาบอกว่า ในปีอะไรสักอย่างเนี่ยนะคะ ที่เขาบอกมาเนี่ยนะคะ คุณ Howard Gardner เนี่ยเขาคือ American Psychologist นะคะ ก็คือว่าเป็นนักจิตวิทยาชาวอเมริกานะคะ เขาเนี่ยก็ได้คิดค้นทฤษฎีหนึ่งขึ้นมานะคะ ว่าเฮ้ยคนทุกคนนะมันมีความฉลาดตั้ง 9 อย่างนะ ให้ลองพิจารณาดูซิว่าคุณคือความฉลาดอะไร และโดยเฉพาะทฤษฎีนี้นะนีน่าชอบสังเกตแล้วก็เอามาใช้ว่าเฮ้ยจริงๆทุกๆคนน่ะมีความฉลาดโดยธรรมชาติที่แบบแตกต่างกันขนาดคนที่อยู่ในครอบครัวเดียวกันนะคะ ยังมีความฉลาดที่แตกต่างกันเลยเนาะ เรื่องนี้นีน่าก็เคยพูดคร่าวๆไว้แล้ว แต่ว่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาเจาะลึกกันนะคะ สวัสดีค่ะพี่นนนี่ วันนี้สวยมากมงลง <laughs> ใช่ค่ะมงลงเลยค่ะ <laughs> โอเคค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของความฉลาดทั้ง 9 ด้านนะคะ พี่นนนี่เนี่ยก็เป็นท่านหนึ่งที่ฉลาดอยู่แล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะมาลองหาดู พี่นนนี่อาจจะมีความฉลาดมากกว่า ด้านที่พี่โทนี่รู้ก็ได้เนาะ เราอาจจะเจอจากสิ่งที่เราเล่นในวัยเด็กเลยก็ได้นะคะอ่ะเดี๋ยวนี้น่าจะให้ดูคลิปก่อนเนาะ
To understand this theory, let's consider the problem of the Council of Newtown, who wants to build a bridge over the dangerous railroad tracks. But there is strong opposition from some citizens who don't like change. Despite the demonstrations, the council agrees to go ahead and then hires a team of 9 experts from Smarts & Co. to get the job done. Let's introduce
โอเค เดี๋ยวถึงตรงนี้นี่จะแปลให้ฟังก่อนเนาะ ให้มีรูปภาพด้วยจะได้แบบบันเทิงกันบ้างแล้วจะไม่ต้องเบื่อนี่หน้าเนาะ โอเค ก็คือว่าเมื่อกี้เขาอธิบายว่า ในการอธิบายเรื่องนี้นะคะ เขาเอา ตัวอย่างของการสร้างสะพาน เป็นตัวอย่างแล้วก็เขาเนี่ยวิธีการที่จะแก้ปัญหากับเรื่องนี้เขาให้คนที่มีความฉลาดทั้ง 9 ด้านอ๋อแต่ก่อนเราอาจจะเคยได้ยินนะ ถ้าใคร ได้ติดตามคุณชรบุรณฮิรันนะคะ เขาก็เคยอธิบายไว้เป็น multiple intelligence หรือว่า 8 ความฉลาด หรือว่า เป็นแบบความฉลาดทั้ง 8 ด้าน แต่ว่าตอนนี้เขาอัปเดตไปถึง 9 ด้านแล้วนะคะ แล้วมันก็กำลังจะมี 10 ด้านแล้วโอ้โหเยอะมากเยอะมาก ถ้าใครตอนนี้นี้ยังว่าคนอื่นว่าโง่นี่คือเอามากเอามากนะคะ ไม่มีแล้วนะคะ ยุค 2022 นะคะ อ่ะมา ต่อ
each one of them. Miss Picture Smart played a lot of hide and seek when she was young, and she loved puzzles. She has lots of imagination and ideas about shapes. Her job in the project is to create the plans, make the designs, and build a prototype.
อ่ะ อันแรกนะคะก็คือ picture smart นะคะ picture smart ที่เขากำลังพูดถึงเนี่ย คือคนลองสังเกตดูซิว่าตอนเด็กๆเนี่ยเราชอบเล่น hide and seek หรือเปล่า เมื่อกี้เนี่ยเขาพูดใช่ไหม hide and seek ก็คือแบบเล่นซ่อน แอบ
Played a lot of
ใช่ เล่นซ่อนแอบตั้งแต่เด็กเนี่ย แล้วก็ชอบเล่นแบบสร้าง prototype อันนู้นอันนี้เอาไม้มาต่อกันอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ถ้าคุณชอบเล่นอะไรแบบนี้นะคะ อาจจะเป็นสัญญาณว่าคุณคือ picture smart คือมีความฉลาดในเรื่องของการมองภาพต่างๆเนาะ เดี๋ยวนี้น่าจะลง detail ให้มากขึ้น แล้วมันก็สามารถไปถึงอาชีพได้เลยด้วยเนาะ เดี๋ยวจะบอกตอนหลัง อ่ะ ไป
hide and seek when she was young,
นี่เล่น hide and seek
and she loved puzzles. She has lots of imagination and ideas about shapes.
นี่เล่น puzzle ด้วยเล่นตัว ต่อชอบไหมชอบไหม
Her job in the project is to create the plans, make the designs, and build a prototype. Mr. Nature Smart loves trees, and he has great ideas of how to minimize the impact of a bridge on the environment. He started thinking of these issues ever since the first time he went summer camping with Dad. He developed a passion for all living beings.
ต่อไปนะคะก็คือ nature smart เนาะตอนเด็กๆใครชอบเข้าป่า ชอบเล่นอยู่กับสัตว์ เดี๋ยวแบบขาดสัตว์ไม่ได้เลยอยากจะแบบเดี๋ยวอยากเลี้ยงสัตว์เดี๋ยวอยากเลี้ยงสัตว์เดี๋ยวอยากไปสวนนั้นสวนนี้ไปดูต้นไม้นั้นต้นไม้นี้ไปนั่งแบบโอ้ยจับจับลูบๆอยู่กับใบไม้ต้นไม้หรือว่าอาจจะเป็นพวกวัตถุดิบทางอาหารก็ได้นะคะ เป็นไปได้ว่าคุณเนี่ยคือ nature smart คือมีความเข้าใจ เป็นพิเศษเกี่ยวกับลักษณะของธรรมชาติ แล้วก็สามารถจำแนกได้ว่า เฮ้ย ฉันเนี่ยจะปฏิบัติกับธรรมชาติแต่ละชนิดแต่ละหัวแต่ละชิ้นเนี่ยไม่เหมือนกันเลย แล้วก็ปฏิบัติไม่เหมือนกับคนด้วยเนาะเข้าใจว่ามันมีเหตุมีผล มีสาเหตุมีอะไรต่างๆนะยังไง เดี๋ยวน่าจะอธิบายลงลึกให้ทีหลังเนาะอ่ะไป
Mrs. Number Smart is a nerd. She always was. In the playground, she was already calculating the sand buckets needed to build the biggest castle. In high school, she was the chess master and everyone was so proud of her. She will calculate the costs, study workers' safety issues, and estimate the raw materials needed. Her concerns are the budget, resources, and risks. Mrs. People Smart
โอเค เมื่อกี้นะคะเขากำลังพูดถึงคนที่เป็นเขาเรียกอะไรนะ number smart เนาะ เป็นคนที่แบบชอบเกี่ยวกับเรื่องตัวเลขมากนะคะ ก็ตั้งแต่เด็กเนี่ยเด็กๆก็ไปนับอันนั้นนับอันนี้นับถังทรายเนาะเล่นทรายแทนที่จะแบบนั่งปั้นทรายเล่นพ่อแม่ลูกเปล่าไม่ฉันชอบนับ มีอยู่ทั้งหมดกี่อันเนาะนับนับนับคิดคำนวณสนุกสนุกกับการทำอะไรแบบนี้ อันนี้คือไม่ใช่ความว่า smart ที่กำลังพูดถึงอันนี้นะคะ คือมันเป็นเหมือน natural born มันเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติ เป็นสิ่งที่แบบชอบเอง อยากทำเองทำเองเลยโดยที่ไม่ต้องให้มีใครบอกเนี่ย อันเนี้ยมันคือแบบเป็นเหมือนพรสวรรค์เลยอะเออที่เขาแบบมีมาติดตัวเนาะเออแล้วคนหนึ่งก็ไม่จำเป็นต้องมีแค่ด้านเดียวนะ มีได้ตั้งหลายด้านเลยนะคะ ไป
Arranges a town meeting and goes out to invite all the citizens to come. She was always good with people. As a kid, she spent most of the time outside with her neighbors. As a teenager, her mom explained to her that most people mean well, even if they have trouble showing their feelings. Today, everyone loves her, and she does a great job convincing everyone, even the most outspoken opponents.
โอเค อันนี้คือ people smart นะคะ คนที่มีความฉลาดในเรื่องของผู้คน ตอนเด็กๆเนี่ย ใครชอบออกไปเล่นนอกบ้านบ้างนะคะ อยู่กับเพื่อนบ้านนี่มันมีความสุขเหลือเกินไปมันทุกวันเลยอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็กลับมาบ้านเนี่ยบางทีทะเลาะขัดแย้งบ้างบางครั้งก็ไม่เป็นไร แต่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยชอบอธิบายให้ฟังมากเลยว่า นี่นะ เธอเนี่ยแบบว่า ถึงแม้คนคนนี้เนี่ยเขาจะมีความโกรธที่แสดงออกมานะ แต่เขาอาจจะมีเหตุผลบางอย่างอยู่เบื้องหลังนะ แล้วก็แบบเขาอาจจะมีความบางคนที่แสดงความเศร้าออกมา เขาอาจจะมีเหตุผลอยู่ภายใต้นั้น ถ้าใครนะคะที่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นบ่อยๆนะ แสดงว่าคุณเนี่ยเป็น people smart นีน่าเนี่ยชัดเลยนะคะ ชัดเลย people smart เนี่ยคือ วันๆนี่เล่นอยู่แต่กับเพื่อนบ้านนะ วันๆนี่แบบสนุกมากเลยนะคะ แล้วก็ กลับมาบ้านก็ชอบมาคุยกับคุณพ่อคุณแม่เกี่ยวกับเรื่องคนนี่แหละทำไมคนนี้ทำอย่างนั้นทำไมคนนั้นทำอย่างนี้อะไรเงี้ย แต่ก็สนุกนะ ชอบที่จะฟังอะไรอย่างนี้นะคะ อ่ะ ไปอันต่อไป
Miss Wordsmart has been keeping a diary since she was young. In maths class, she wrote poems, and during field trips, she didn't talk to others, but instead studied the travel guide. For the big town hall meeting, she writes a convincing speech filled with hard facts, big feelings, and good metaphors.
อันนี้นะคะก็คือ word smart นะคะ ใครที่เป็น word smart เนี่ยลองสังเกตตัวเองซิว่าตอนเด็กเนี่ยไม่ค่อยชอบพูดกับคนเท่าไหร่ ชอบอ่านไกด์เนี่ยมันมีแบบ ใบบอกว่ารถไฟฟ้าต้องไปทางไหนเนี่ยอ่านวนอยู่นั่นขยันมากชอบอ่านมากเลยนะคะ เป็นไปได้ว่าคุณอาจจะมีความเป็น word smart ก็ได้นะ ชอบเขียนไดอารี่ ชอบแบบนั่งเขียนนู่นเขียนนี่พิมพ์นู่นพิมพ์นี่อะไรอย่างเงี้ยอยู่ตลอดเวลา เป็นแบบภาษาหรือบางคนชอบแต่งกลอน ก็เป็นไปได้ว่าคุณอาจจะมีความ word smart เบาๆ หรือบางทีบางคนชอบประดิษฐ์คำขึ้นมา ตอนช่วงวัยรุ่นเคยเห็นไหม มันจะมีช่วงที่แบบว่าในแต่ละยุคแต่ละสมัยอ่ะมันก็จะมีภาษาที่แบบเปลี่ยนไปใช่ไหมคะ ซึ่งนีน่าเดาว่านะ มันเกิดจากคนที่มีความเป็น word smart นี่แหละ เขาเป็นคนแบบคิดชุดภาษาขึ้นมา แล้วมันทำให้ภาษามันเกิดการเปลี่ยนแปลงต่อไปต่อไปทำให้ภาษา มันไม่เป็นภาษาตายนะคะ อย่างแบบที่เราเคยได้ยินยุคแบบก่อนๆแบบลำไยอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมพวกคำแสลงต่างๆอ่ะมันเกิดจากคนที่เขาประดิษฐ์คำขึ้นมาใหม่ๆเนาะ ซึ่งแบบอ่ะถ้าอย่างเห็นชัดๆที่แบบประดิษฐ์คำออกมาเป็นเรื่องเป็นราวก็อาจจะเป็น พ่อขุนรามคำแหง ใช่ไหม ที่เขาแบบคิดตัวอักษรของไทยขึ้นมา ซึ่งจริงๆมันก็ไม่ใช่ว่าเขาคิดทั้งหมดขึ้นมา เขาก็มีการประยุกต์จากภาษาอื่นขึ้นมา แต่ว่าเขาก็สามารถประดิษฐ์เป็นคำประดิษฐ์เป็นตัวหนังสือออกมาได้ ก็เป็นไปได้ว่าเขามีความเป็น word smart นะคะ
Ever since he was young, Jimmy LifeSmart knew how to talk and entertain. Today, he shows his skills on the stage. He starts his speech with a personal story about his cat that once got lost on the train tracks. Then he delivers all the arguments with so much passion that all citizens can only agree with the plan.
Miss WordSmart is delighted to see
อ่ะโอเคต่อไปคือคนที่เป็น life smart life smart เนี่ยมันคือว่าเป็นคนที่ชอบที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับชีวิตตัวเองชอบที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับชีวิตของคนอื่นทำความเข้าใจเกี่ยวกับความต้องการของผู้คนเป็นไปได้ว่าถ้าคุณเนี่ยชอบแบบว่าเดี๋ยวไปเข้าใจชีวิตคนนั้นเข้าใจชีวิตคนนี้เนี่ยคุณอาจจะเป็น life smart ก็ได้นะคะ
the impact of her work.
นีน่าก็มีผสมผสมเหมือนกันนะอันเนี้ย
Now, as construction starts, Mr. Body Smart gets ready to get things done. Even the children are inspired by his power and want to help. During the breaks, he plays football with his team, which is fun and teaches him balance skills he later can use high up in the sky. Madam Self-Smart knows a lot about
อ่ะ โอเค เมื่อกี้นะคะคือ body smart ใครเป็น body smart หรือเปล่า body smart เนี่ยคือคนที่ใช้ร่างกายของตัวเองเก่ง ซึ่งคนที่ใช้ร่างกายของตัวเองเก่งก็มีหลากหลายมากเลยเนาะเนี่ยอย่างสมมุติเวลาเราพูดสื่อสารออกมานี่น่าอาจจะเป็น life smart ก็ได้อาจจะชอบที่จะพูด นึกหรือว่าทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของชีวิต แต่นีน่าก็สามารถใช้ร่างกายในการประกอบการอธิบายต่างๆได้นะคะ ซึ่งก็อาจจะเป็นคนที่ชอบการเต้นก็ได้เนาะเห็นโอยุคนี้มันเยอะจริงๆนะคนที่แบบเต้นเต้นเต้นออกมานะคะ หรือเป็นคนที่เป็นนักกีฬาคนที่ออกกำลังกายหรืออย่างเมื่อกี้เป็นวิศวกรที่เขารู้วิธีการใช้แรงต่างๆ อย่างแข็งแรง แล้วก็สามารถเชิญชวนให้เด็กๆเนี่ยสามารถมาทำกิจกรรมร่วมด้วยได้นะคะ สวัสดีค่ะคุณพี่เย้ <laughs> พี่นนนี่ใช่เลยค่ะพี่นนนี่เป็นbody smart เหรอคะ มามามาเลยมาเลยมา เดี๋ยวมันจะมีแบบรายละเอียดมากกว่านี้อีกเนาะอย่างแบบนีน่าเนี่ยจริงๆก็มีความเป็น body ผสมผสมอยู่นะ body smart เนี่ยเพราะว่าจริงๆตอนเด็กอะแบบโอ้ยงานรำอะไรที่เราจัดหมดจัดหมดเก็บหมดเลยนะคะ งานเกาหลงกะหรี่อะไรเต้นกะหรี่อะไรนี่เราเก็บหมดเลยนะคะ <laughs> ก็มีความเป็น body smart เบาๆเห็นไหมคะว่าอย่างตัวนี้นะเองอ่ะมันก็เป็นได้ตั้งหลาย smart เนาะแล้วคนหนึ่งคนอ่ะโอ้โหความสามารถมากมายน่าเชื่อเลยดังนั้น ถ้ารู้ทฤษฎีนี้เนี่ยลองมาเช็คดูนะคะว่าตัวเองเป็นความฉลาดเรื่องอะไรนะคะ เย่คุณพี่ พี่นน่าใช่เลยว่าอ๋อนี่น่าเหรอคะโอเคขอบคุณค่ะพี่นนนี่มือไม้ไปหมดเลยเนาะ <laughs> ใช่ใช่อะไปอ่ะ
feelings, our fears, joys, and angers. She learned this from her own past, where she started to reflect on herself. But she also reads a lot about feelings and talks to her friends about their emotions. During the construction, she is the positive force, motivates those that feel down, and solves tensions that can come up when we collaborate.
While everyone is busy
เมื่อกี้นะคะก็คือ self smart คนที่มีความสามารถในเรื่องของ self smart เนี่ยจะเข้าใจในเรื่องของอารมณ์มากเป็นพิเศษ เพราะว่าเขาเนี่ยคอยสังเกตนี่ฉันกำลังรู้สึกโกรธ ฉันกำลังรู้สึกไม่สบายใจฉันกำลังรู้สึกอะไรอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็เขาสามารถที่จะ สื่อสารกับคนอื่น แล้วก็เข้าใจความรู้สึกของคนอื่นได้ ละเอียดเป็นพิเศษ เก่งเป็นพิเศษเลยนะคะ self smart เนาะอ่ะต่อไปนะคะ
the bridge, Mrs. Music Smart writes a song for the grand opening. She has loved music ever since she started playing the piano.
นี่แบบแมนนวลมาก เลยนะยกจอ
Later, she moved on to hip hop and jazz dance. At the opening ceremony of the bridge, she and her band performed the song. It was a fantastic team effort from all nine of the Smart & Co.
โอเค Music Smart ครูพีทเองครูพีทเป็นอันไหนคะ Self Smart ใช่ไหม ชอบสังเกตอารมณ์ตัวเอง <laughs> เก่งจริงๆครูพีทนี่ถนัดมากเลยนะคะเรื่องนี้ แล้วก็นีน่าก็ได้ประโยชน์จากการที่แบบ คนที่อย่างครูพีทเนี่ยเป็นคนที่แบบสังเกตอารมณ์ตัวเองได้ดีมาก ก็ทุกวันนี้ครูพีทก็สร้างประโยชน์ให้กับหมู่มวลมนุษยชาติมากมายหลายชีวิตนะหนึ่งในนั้นคือนีน่าเอง <laughs> อ่ะต่อไปนะคะก็คือ Music Smart เนาะ ที่นีน่าแบบเดาชัดๆเลยก็คือน้องชายของนีน่าเขามีความเป็น Music Smart ชัดมาก คือเขาแบบ นั่งฟังเพลงกันอยู่ด้วยกันเนี่ยค่ะ น้องบอกเจได้ยินไหมว่านี่มีเสียงกลองผสมกับเสียงแบบไวโอลิน แล้วก็ผสมกับเสียงนี้ด้วยคีย์อันนั้นนี่แบบ ฮะเธอพูดอะไรเหรอ <laughs> คือฉันไม่ได้ยินสิ่งนั้นที่เธอพูด แต่เธอแบบได้ยินละเอียดมากเลยอย่างเงี้ยนะคะ ชอบที่จะแบบศึกษาเรื่องดนตรี จับเครื่องดนตรีอะไรก็เล่นขึ้นมาได้ไปหมดเลย ยังไม่ทันได้ไปเรียนเลยนะคะ ก็แบบ เล่นได้แล้ว เล่นด้วยแบบธรรมชาติ เล่นด้วยสัญชาตญาณแล้วเวลาว่างก็ยังเล่น เวลาจะนอนก็ยังเล่น คือมีความสุขมากกับดนตรีนะคะ คือมันคือ Music Smart เลยนะคะ ถ้าใครที่เป็นอันนี้เนี่ยก็ จัดไปเนาะลองสังเกตตัวเองดู เดี๋ยวเราจะมาหาอาชีพกันในตอนหลังด้วย นิดนึงกรุบกรุบอ่ะ
In 2016,
ใกล้จบแล้วใกล้จบละ
Gardner said that he is considering adding pedagogical intelligence, or Teach Smart. What do you think? Is he right or wrong about these types? Or are IQ, EQ, or other forms of intelligence better classifications? Must be
ตอนนี้นะคะคุณ Howard Gardner เนี่ยคือเขาคิดทฤษฎีมานานแล้วเนาะทฤษฎีอันเนี้ยนะคะ แล้วก็คุณ Howard Gardner เนี่ยเขาก็อายุค่อยๆมากขึ้นมากขึ้น แล้วเขาก็สังเกตบุคลิกหรือความฉลาดความสามารถของผู้คนเนี่ยมากขึ้นนะจนตอนนี้เขากำลังคิดอยู่ว่า เอ๊ะ ฉันจะเพิ่มเป็นแบบจาก 8 จะเพิ่มเป็น 9 ใช่ไหม หรือว่าตอนนี้จะเพิ่มเป็น 10 เลยดีไหมนะคะ เพราะว่าตอนนี้เขากำลังนำเสนอว่าจะให้มีเขาเรียกว่า teaching smart คือความฉลาดในการสอนเนาะน่าก็ไม่คิดว่า เนี่ยในคลิปเขาก็ถามว่าเห็นด้วยไหมนะคะถ้าใครที่ฟังอยู่ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะว่าเอ๊ะเห็นด้วยไหมว่ามี teaching smart มันจะไปซ้ำกับอะไรหรือเปล่านะแต่ว่าสำหรับนี้นะรู้สึกว่าเห็นด้วยเนาะเพราะว่ารู้สึกว่า คนแต่ละคนน่ะมันก็ไม่ได้ถนัดจะสอนทุกคนน่ะใช่ไหมคะคือบางคนเขาก็ไปถนัดเรื่องอื่นเขาก็ฉลาดเรื่องอื่นเก่งเรื่องอื่นของเขาแต่ว่าบางคนเนี่ยสามารถที่จะเรียนรู้ตกตะกอนแล้วก็สามารถพูดอธิบายสื่อสารออกมาให้เป็นภาษาให้คนน่ะเข้าใจง่ายๆสนุกๆแบบเนี้ยซึ่งนั่นน่ะมันคือความฉลาดแบบหนึ่ง เนาะซึ่งมันใช้ทักษะใช้ประสบการณ์ใช้ skill ใช้ภาษาหลากหลายเลยนะคะที่จะมีทักษะเนี้ยผสมอยู่ด้วยนะโอเค อ่ะอันนี้ก็คือคลิปวิดีโอนะนี่น่าก็อธิบายซะแบบละเอียดเลยนะ <laughs> จะได้แบบคืออยากให้ทุกคนได้เห็นภาพนะคะแล้วก็จะได้แบบตามกันทันเนาะตอนแรกนี้เคยอธิบายเรื่องนี้ไปแล้วแหละแต่ว่ารู้สึกว่ามันแบบลอยเกินไปก็เลยรู้สึกว่าเดี๋ยวค่อยมาเปิดคลิปให้ดูแล้วกันแล้วก็ถ้าใครอยากดูคลิปนะคะเดี๋ยวนี้จะ แปะลิงก์เอาไว้ให้นะคะหลังจากที่จบไลฟ์นี้เผื่อใครอยากดูละเอียดละเอียดเนาะมันก็มีบอกแบบตัวอย่างชัดเจนเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอาชีพของแต่ละอันกันเนาะว่าแต่ละอันคืออะไรใกล้จบแล้วนะทุกคนเริ่มเครียดหรือยังอ่ะเที่ยงแล้วหิวข้าวหรือยังคะ <laughs> เฮ้ยยังมีคนดูอยู่เลยนึกว่าจะหิวข้าวกันไปแล้วนะ <laughs> อ่ะมา นักคนที่มีความฉลาดในเรื่องของธรรมชาตินะคะเขารวมหมดเลยเนาะในเรื่องของ สัตว์สิ่งมีชีวิตพืชนะคะเขารวมหมดเลยนะคะโอ้มีเพื่อนมานั่งดูเพิ่มสวัสดีนะคะ <laughs> น่ารักจริงๆเพื่อนๆเรากลุ่มนี้เนาะโอเคเนี่ยไปยังแบบก้อนเมฆรูปร่างของหินอดีตวิวัฒนาการต่างๆเนี่ยก็รู้หมดเลยนะคะเป็นไปได้ว่าคนที่มีความฉลาดในเรื่องของเป็น Nature Smart เนี่ยเขาอ่ะมีเชื้อของความเป็นนักล่า เป็นผู้รวบรวม อาหารเนาะในสมัยก่อนแล้วก็ยังฝังมาใน DNA นะอาจจะเป็นชาวนามีแบบบรรพบุรุษเป็นชาวนามาก่อนก็เลยมีความฉลาดในเรื่องนี้ แยกว่าสัตว์ตัวนี้ถ้ามันกระโดดอีก2ก้าวแล้วมันจะตะครุบเราเราจะไม่ไปยิงมันแต่ว่าถ้ามันเดินห่างไปสักประมาณ 1.2 กิโลเมตรเราสามารถไปจับมาได้หนังของมันนี่เราสามารถฉีกออกมาได้นะแล้วก็สามารถทำมันเป็นเครื่องนุ่งห่มทำเป็นเครื่องประดับอะไรอย่างนี้ได้นะคะ เป็นไปได้ว่า คุณเนี่ยเป็นแบบ Nature Smart เนาะเขาก็บอกว่าคนที่เป็น Nature Smart เนี่ยอาจจะเป็นพ่อครัวก็ได้นะคะหรือว่าเป็นอะไรได้ นักธรรมชาติวิทยานะคะแล้วก็ ช่างแต่งหน้าก็ได้นะเด็ดมากอันเนี้ยสามารถเป็นช่างแต่งหน้าก็ได้เพราะอะไรเพราะว่าหน้าแต่ละคนมันไม่เหมือนกันทรงตรงนี้มันห่างกันนิดเดียวหน้าก็เปลี่ยนแล้วจมูกตรงนี้ห่างกันนิดเดียวตาเตออะไร ห่างกันนิดเดียวเอ้คนนี้เหมาะกับผิวคุณคือ warm skin color คุณคือ cold skin color ฉันจะต้องใช้สีอะไรในการลงไปประดับตกแต่งอะไรอย่างนี้นะคะหรือว่าคนที่เป็นพ่อครัวเนี่ยเอ้ย แครอทชิ้นนี้นี่มันแบบไม่ ดิบมากกว่าแครอทอันนี้มันมีลายรสชาติมันจะเปลี่ยนมันละแบบนี้นะมันร่องมันจะเป็นอย่างนี้มันมีความขมมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยคือคนที่มี Nature Smart เนี่ยเขาจะสามารถแยกแยะละเอียดละเอียดเหล่านี้ได้เลยนะคะสวัสดีค่ะกอย่า <laughs> โอเคมาเลยนะคะกอย่าเนี่ยน่าจะเป็นแบบ ไอ้นี่แน่เลยอะ Picture Smart อะความฉลาดในเรื่องของแบบ ภาพอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เป็นไปได้เดี๋ยวลองฟังดูก่อนว่าใช่หรือเปล่านะคนที่เป็นเจ้าตัวจะรู้ดีที่สุดเนาะ อันนี้เหมือนมาดูหมอเลยนะคะ สวัสดีน้องป๊อปใช่ไหม <laughs> ป๊อปใช่ไหมฮัลโหลฮัลโหลอ่ะไป musical smart music smart นะความฉลาดในด้านดนตรี นะคะก็จะแบบขอโทษนะเมื่อกี้เสียงกระแทกไหมหรือเปล่าโอเค แยกจังหวะเสียงต่ำเสียงสูงอะไรต่างๆได้มีความสามารถในการจำเสียงได้สิ่งหนึ่งที่น่าเห็นน้องชายน่าเป็นก็คือว่า ถ้าเล่นแบบตึ้งตึ้งเสร็จหนึ่งจบน้องชายน่าสามารถเล่นตามได้เลยเขาจำเสียงได้อะแล้วแบบบอกได้เลยว่ามันคือโน้ตอะไรซึ่งน่าแบบเฮ้ยนี่มันความสามารถอะไรเนี่ยนั่งเรียนเปียโนพร้อมกันแล้วคืองงมากว่าแบบ น้องทำได้ไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เพิ่งจะมาเข้าใจตอนโตอ๋อน้องฉันมีMusic Smart แต่ว่าสิ่งเหล่านี้ก็ฝึกได้เนาะอย่างนีน่าไม่ได้มี Music Smart มาตั้งแต่เกิดนีน่าถ้าสมมติแบบอยากศึกษาเรื่องนี้ก็ฝึกกันได้นะคะ อ่ะต่อไปคนที่เป็นMusic Smart เนี่ยมีสามารถเป็นนักประพันธ์เพลงเนาะ ไวยทยากรใช่ไหมนักดนตรีนักร้องนะคะเป็น ผู้ฟังในการแบบว่า สมมุติว่าเป็นคนที่แบบเป็นแผนกเครื่องเสียงเนาะคอยจัดการเกี่ยวกับเครื่องเสียง สมัยนี้ก็มีงานอีเวนต์เยอะแยะใช่ไหมต้องมีคนคอยฟังเฮ้ยเสียงอันนี้มันทุ้มเกินไปเสียงอันนี้มันหนักเกินไปเฮ้ยเสียงนี้มันไม่หอนแล้วอะไรอย่างเงี้ยหรือเป็นคนที่แบบคอยอัดคลิปดูจัดการเรื่อง production ในการทำไลฟ์ทำออนไลน์แล้วก็คอยเช็คดูเฮ้ยเสียงลมมันเข้ามาเสียงก่อสร้างมันป๊อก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 อะไรเงี้ยคือหูเขาเนี่ยแบบอ่อนไหวมากแล้วก็มีความ sensitive แล้วก็สามารถที่จะจับถ้าสมมติว่าคนที่ยังไม่ได้พัฒนาในเรื่องของ Life Smart เนี่ยก็อาจจะแบบโอ๊ยรำคาญอะไรเงี้ยนะคะแต่ถ้าคนที่แบบ ฝึกแล้วแล้วก็สามารถใช้ความสามารถของตัวเองได้แล้วเนี่ยเจียระไนเพชรของตัวเองออกมาจนได้เนี่ยก็จะทำให้สามารถนำความสามารถนั้นมาใช้ประโยชน์ในการทำงานได้เลยนะคะ เนาะอาจจะเป็นนักร้องก็ได้นักตีกลองอะไรต่างๆเขาฟังเขา แยกได้แยกได้อะไรอย่างนี้เนาะโอเค ต่อไป logic เดี๋ยวเราพูดอันนี้ไล่ทีละอันเสร็จนะคะพูดอาชีพ เสร็จแล้วก็จบแล้วเนาะ ถ้าใครแบบหิวข้าวก็นั่งกินข้าวไปด้วยกันได้นะ <laughs> โอเคเที่ยงแล้วใช่ไหมเอามา logic and mathematics logic smart หรือว่า mathematical intelligence นะคะก็คือจะเป็นคนที่เก่งเรื่องตรรกะ ตรรกะคนพูดต้องมีเหตุผลลำดับขั้นตอนปัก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 ลงมาอะไรอย่างนี้นะ จริงๆอันเนี้ยนีน่าแบบไม่ถนัดมากเลยนะแต่ก่อนนี่เรียนหนังสือเรื่องนี้นี่คือแบบจะร้องไห้อะคือแบบปวดหัวมากเลยนะคะแต่ว่าก็ฝึกขึ้นมาได้จนเราแบบโอเคเริ่มพูดเป็นลำดับขั้นตอนได้บ้างก็ยังดีนะ โอเค คนที่มีความถนัดในด้านนี้เนาะเขาก็จะสามารถแบบ คำนวณปริมาณได้พิจารณาเกี่ยวกับ ข้อเสนออะไรต่างๆเนี่ยที่มันเยอะๆๆแล้วก็สามารถเรียงลำดับได้เนาะสามารถตั้งสมมติฐานสามารถ ดำเนินการทางคณิตศาสตร์ได้หมดเลยนะคะสามารถคิดเชื่อมโยงความเกี่ยวข้องความไม่เกี่ยวข้องอะไรเหมือนกันคิดเรียนเรื่องเซตอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแบ่งกลุ่มจัดกลุ่มอะไรอย่างงี้เรียกความน่าจะเป็นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็แบบคิดคิดคิดเป็นแบบเป็นระบบมากเลยนะคะ คนที่ มีความฉลาดในเรื่องของ Logic Smart นะคะสามารถเป็นนักคณิตศาสตร์เนาะเป็นนักวิทยาศาสตร์เป็นนักสืบก็ได้นะคะ เด็ดแม้เป็นนักสืบเพราะอะไรเพราะมันต้องลำดับเหตุการณ์ไง ช่วงเวลานี้เกิดสิ่งนี้ขึ้นช่วงเวลานี้เกิดสิ่งนี้ขึ้นแล้วสิ่งนี้เข้ามาเกิดแทรก มันต้องเรีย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 งอย่างนี้นะคะเป็นนักสืบเนาะ จัดหมวดหมู่จัดความสัมพันธ์มีปัญหาเรื่องคณิตศาสตร์เป็นครูสอนคณิตศาสตร์ก็ได้เนาะวางแผนทดลองเหล่านี้มันคือการใช้ตรรกะทั้งหมดเลยนะคะสามารถเป็น Logic Smart ได้เนาะอ่ะต่อไปข้อ4จริงๆอ่ะนี้ว่านะ ข้อ4เนี่ยมันน่าจะเป็นแบบ อ๋อใช่ Life Smart โอเค Life Smart เนี่ยเมื่อกี้มันไม่ได้อธิบายลึกแต่ว่าอันเนี้ยมันเด็ดมากเดี๋ยวนี้จะเล่าให้ฟัง Life Smart เนี่ย ในข้อมูลเชิงละเอียดที่น่าไปหามานี่น่านึกถึงคนหนึ่งเลยคือพระพุทธเจ้า <laughs> เขาคำอธิบายของเขาอธิบายเอาไว้ว่า คนที่มี Life Smart อ่ะจะตั้งคำถามว่า ทำไมเราถึงเกิด ทำไมเราถึงตายเรามาที่นี่ได้ยังไง การดำรงอยู่ของชีวิตมนุษย์เนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงแล้วเรามีสิ่งนี้ขึ้นมาเพื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยเกิดยังไงจะตายยังไงมันออกจากการเกิดการตายยังไงอะไรอย่างเงี้ยคืออันเนี้ย